เอาละเดี๋ยวให้แม่ซื้อเครื่องอันนี้มีอยู่มีอยู่
หืม มีอยู่ใช่ไหมชุดชุดสังฆทานคือดี
เดี๋ยวแม่ต้องฝึกใช้ไอ้นี่ไอ้อะไรนะ ตัวที่เป็นแบบว่าแม่ต้องฝึกใช้ตัว
ดีจริงๆอ๋อใช่ชุด
กดเอฟเฟกต์ เดี๋ยวทำเดี๋ยวเดี๋ยวทำทำ
ชุดสังฆทานดูดีดีจริงๆค่ะ
ทำเอฟเฟกต์แบบ ทำเอฟเฟกต์เสียงแบบแก่ๆให้
อ้าวได้เลย
เออต้องเปิดเพลงคอคอ
ทำ อืมนี่ไงมีเพลงมีเพลงของคลอนะ
อืมแล้วก็ ทำเอฟเฟกต์แบบ อะไรนะ เดี๋ยวมีมีเป็นกล่องนี้เลยไปฝึกด้วยนะมีไมโครโฟนไมโครโฟนมีพร้อมทุกอย่างเลย
อืม โอ้ ได้เลยได้เลย
เอฟเฟกต์ที่เรามีตั้งหลายอันต่อบลูทูธอะไรเงี้ย
อืมอืม
อ่าแล้วคุณเป็นแอดมินช่วย
แอดมินแลผมกดปักหมุดปุ๊บโดนใครเตะออกไม่รู้ใครเป็นแอดมินบ้างเนี่ย
ปักหมุดไปหรือยังปักหมุดไปยัง ผมเนี่ย
แล้วเตะออกไหมอ่ะ
เฮ้ยเตะอะไร
หลอกผมพิมพ์ไปปุ๊บ โดนเตะออกพิมพ์ไปปุ๊บโดนเตะออกปักอยู่สามวิปุ๊บ
โอ้
ผมไม่ได้ทำอะไร
เตะออกไปแล้ว
อ้าวเดี๋ยว
ผมปักหมุดเฉย
อ่านคอมเมนต์อ่านคอมเมนต์ก่อน
อืม
อ่านคอมเมนต์คุณปัญญพรสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ๆอ๋อเวลามันปักหมุดตะกร้า
สั่ง
อ่
ไอ้ปักหมุ
เรียบร้อยขอบคุณค่ะ
า
ดข้อความมันจะหาย
อืม
ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณมากๆสั่งชุดสังฆทานกันเยอะมากเลย
อืม เพื่อนๆบอกชมผอมผอมไม่กี่วันนะครับผมเพราะว่าวันนี้ด้วย
อืม
ด้วยเมื่อเมื่อวานโอ้โหกว่าจะนอนรู้ไหมนอนกี่โมง
กี่โมง
วัยรุ่นเขานอนกันอะกว่าจะทำนู่นนี่เสร็จตีนู่นตีเกือบเช้าแล้วก็กินกัน
ตีเท่าไหร่ โอ้
นี่วันนี้ออฟออฟสั่งออฟมันอร่อยจัดสั่งพุทราชีสมาเองแล้ว
อ่ะ
พุทราชีสอร่อยจริงนะครับเลยซื้อมาแล้วก็ก็คือเมื่อวานนะน้ำหนักกำลังกำลังหนักมากๆเลยแต่เช้ามาก็ลงมาหน่อยนะก็อ่านคอมเมนต์เล่นคุยเล่นกันด้วยคุยสบายๆแม่พาเพื่อนเพื่อนเพื่อนคุยเล่นด้วย
อืม เดี๋ยว อืม อ่านคอมเมนต์อ่านคอมเมนต์อ่านคอมเมนต์ ใช
ขายขอ่งแป๊บนึงคุยเล่นแล้วก็บอกเพื่อนว่าอ่าระหว่างที่แม่คุยเล่นเนี่ยเพื่อนๆก็กดซื้อสินค้าได้
ใช่ เนี่ยตัวป่วนแม่มาแล้ว
เออสินค้านี้นี่เป็นของดีอยู่แล้วแหละไมบาซินน่ะเพราะว่า
สวัสดีค่ะ ใช่ของดีอยู่แล้ว
ก็จริงๆแม่ไม่มีไลฟ์นะไมบาซินเพราะว่าของอยู่ไหนรู้ป่ะ ผมมาเข้าห้องผมหมด นี่คือเรื่องจริงใช่ไหมพี่ซันผมไม่เหลือไว้ให้เลยแต่ว่า
อืมใช่ใช่ แม่ก็ยังแม่ก็ยังถามว่า มีใบประสินมาหรือยังมีใบประสินมาหรือ
ลูกค้าส่งมาใหม่
อืมซึ่งอันนี้เราก็ไม่ส่งกลับด้วยเพราะว่าเราเอาไว้ใช้กันจริงๆเลยเผื่อเผื่อ
ยัง อืม ราคาดีมากใช่ค่ะราคาดีมากตะกร้าตะกร้านะคะ
เผื่อลูกค้าให้ ให้แม่ไลฟ์อีก
ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกการสั่งซื้อค่ะขอบคุณจริงๆค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณ
อืม ก็ดีนะมานั่งไลฟ์แบบนี้ก็คุยเล่นสบายๆกันด้วยแล้วก็จะได้ไม่แบบต้องคึกคักบ้าคลั่งมากไหนมีอะไรวันนี้แนะนำหน่อยอะไรดีสุด
ใช่ อืม วันนี้ใช่ไหมดีทุก
อืม
ชุดสังฆทานชุดสังฆทาน
สังฆทานเนี่ย
ชุดสังฆทานถือว่าไม่แพงไหม
ไม่แพง
ไม่แพงจริงใช่ไหมเพื่อน
ราคาราคาดีราคาดีเพราะว่าทั้งหมดใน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 ชุดเซตเนี้ยมีสิบสองชิ้น
ๆอืม
มีสิบสองชิ้น มี คาร์บอนสามมีไบโปรซินมิ้น
อืม
สาม ไบโปรซิน zinc สามแล้วก็ไบโปรซินรสส้มหนึ่ง
แล้วเพื่อนๆถามเมื่อไหร่จะขายของตัวเองบ้าง
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวก่อนนะ
ไม่เอาเดี๋ยวก่อนเอาเร็วๆนี้สุดเลยกี่วันโอ้โหอันนั้นก็เร็วไปหน่อยแม่ลด
เอาพรุ่งนี้พรุ่งนี้ อ่ะอีกสองวัน
อ่ะพรุ่งนี้เลยก็ได้ถ้าพรุ่งนี้มีคนดูก็ถามเพื่อนก่อน
อืมก็มา
ไหนแม่ลองถามก่อนเร็ว
พรุ่งนี้มีคนดูไหมล่ะลูกมีมาถ้ามีแล้วแม่มามาคุณแม่เป็นแม่ค้าแล้วอืมขอบคุณค่ะลูกขอบคุณค่ะแม่จะฝึกนะแม่บอกแล้วก็เรามาคุยกันสนุกสนานแค่เข้ามาแม่ก็ขอบคุณแล้วก็ดีใจมากๆแล้วค่ะ
อืม มีตอนนี้สินค้าของแม่มีอะไรบ้าง
สินค้าของแม่ใช่ไหมคะมี ที่มาใหม่เนี่ยก็จะมี ครีมกึ่งเซรั่ม
ครีมกึ่งเซรั่ม
ครีมกึ่งเซรั่มที่ผสมวิตามิน บี สาม วิตามิน บี ห้า เซรามายที่ทำให้ผิวอ่ะ เขาเรียกว่ามันจะอิ่มฟูน้ำดี ใช่ไหมคะแล้วก็มีเปปไทด์ผสมด้วย
อันนี้อร่อยมาก
ทูเปปไทด์ double peptide double peptide ใช่
อันนี้อร่อยมาก
แล้วก็มี ยาสระผมเอ้ยเขาเรียกว่ายาใช่หรือเปล่า
อันนี้อร่อยมากฟังด้วยแม่ อันนี้อร่อยมาก
อ่ะ อร่อยมากก็คือ
เวลาแรกใครต้องพูดคุยกันด้วย
หืม
เออไลน์อะไรบอกอร่อยมากก็ต้องคุยกับแน็กด้วยแป๊บนึง
อร่อยไหม
เอออร่อยไม่ใช่แน็กบอกอร่อยมากก็หันมาคุยกันแป๊บนึง
ได้
เออแล้วก็กลับไปพูดเรื่องเมื่อกี้ต่อ
อืม
อืม
อร่อยไหมอ่ะ
พอแล้วพอแล้วอร่อยอร่อย
อร่อยใช่ไหม
อืมอืม
เห็นไหมก็จะมี เอ่อแชมพู charcoal ผงถ่านแล้วก็ทรีทเมนต์ที่ใช้แล้วผมนุ่มอร่อยไหมลูกอร่อยอร่อย
อืม อืมนี่อร่อยมาก อืมอร่อยจะแม่กลับไปขายต่ออืมอืมอย่างน้อยทักทายก่อนโอเคป่ะ
อร่อยอร่อยนะ เออ
เหมือนไอ้ออฟมาช่วยเมื่อกี้ก็ต้องทักทายมันด้วย
ใช่ทักทายเมื่อกี้ออฟทักทายเยอะ
อืมพอน้องมันพูดอะไรปุ๊บปั๊บเลย
อืม
แต่อย่ากินติดกันเกิน
อันนี้อันนี้เป็นเป็นครูฝึก
อืมอืมอืมเดี๋ยวจะเปิดแล้วจะเป็นจะเป็นเปิดสอน
เอ๊ะใช่ป่ะ เออ โค้ชโค้ชโค้ชได้เนาะเป็นโค้ชนะอย่าแกล้งแม่
สอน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 ไลฟ์หน่อย อืม
อย่าแกล้งแม่
อืมอันนี้อร่อยไหมแม่
ป่วน อืมอร่อย
อืม
อ่ะเมื่อกี้คุณแม่ก็
อืม
กินไปหนึ่งเม็ดชอบแต่ว่า
อุ๊ยอร่อย
รสชาติอันนี้ยังไม่ได้กินเลยอันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ย
อืมไหนแม่ แม่กินอันนี้ให้ดูหน่อยดิไม่ได้ไม่ได้ไม่เอาแม่เราไลฟ์อยู่แม่เคี้ยวกินให้ดูหน่อยเนี่ย
อืมไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้อันนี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 ้แค่แค่โชว์ได้อย่างเดียวแล้วก็รู้กัน
อ่าอ่าอ่าไม่ได้ครับไม่ได้ อ่าโอเคโอเคห้ามพูดถึงอืมอืมโอเคโอเค
อืม เข้มข้นอืมเมื่อกี้เขาบอกว่าเจ้มจน
อืมเจ้มจน
เจ้มจนเจ้มจนเจ้มจน เป็นยังไงในทีมสวัสดีค่ะ
ไหนเพื่อน กินอะไรกันไปบ้างวันนี้
อืม ทานข้าวกับอะไรบ้างลูก ทุกคนมีเขาเรียกว่า เตรียม
อืม
จะไปเที่ยวต่างจังหวัดกันแล้วใช่ไหมคะ
เดินทางปลอดภัยด้วยนะ
เดินทางปลอดภัยนะคะเดินทางปลอดภัยนะคะ
ขับรถเนี่ยรถยนต์นะครับก็ไม่ควรเกินสองร้อยนะแต่เหยียบไม่มิดแต่ว่า
อืม
ก็ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ขับขับปลอดภัยปลอดภัย
ขับปลอดภัยลูกขับขี่ปลอดภัยนะลูกนะ
เพราะว่าความน่ากลัวสุดคือประมาณนี้เราตั้งใจขับดีแต่บางทีตรงโค้งตรงข้ามนะเราเราไม่รู้ว่าเป็นยังไงก็ฝึก
อืม จริงจริง
ฝึกมีสัญชาตญาณที่แบบเฮ้ยเด้งมานี้หลบออกแต่ก่อนอกก็ต้องมองซ้ายขวาโล่งไหมแบบหักเงี้ยด้วยมีสติทุกครั้งพยายามสำคัญที่สุดเลยมันจะลดได้คืออะไรรู้เปล่า
อืม ใช่
อย่าเล่นโทรศัพท์เวลาขับรถ
อืม
ฟังไว้นะจำไว้นะ
ไม่เล่นโดยเด็ดขาดไม่เล่นเด็ดขาด
เออ อันนี้เก่งว่ะ
อันนี้ใช่ไหม
เออ
แล้วสอนแล้วเล่นเปล่า
เอาเอาเล่นดิโห
อ๋ออ๋อ
เก่งด้วยบอกเลยแม่ยังชมอยู่เลยแต่ว่าไม่ได้นะครับเดี๋ยวนี้คือต้องบอกว่าถ้าถ้าสมาธิเราไม่ได้ดีมากอะไรขนาดนั้นอ่ะห้ามเล่นเด็ดขาดเวลาขับรถ
ไม่ว่ะ ไม่ได้ไม่ได้ค่ะ ทอดอืมได้ได้ได้
ต้องไม่เล่นโทรศัพท์นะครับ
เดี๋ยวทำให้ดูทำให้ดู
เล่นโทรศัพท์เหรอจะไปสอนเขาเล่นโทรศัพท์เหรอ อ๋อไม่ได้ไม่ได้ต้องบอกไม่ใช่อ๋อทำกับข้าวอ่า
ทำกับข้าวทำกับข้าวทำกับข้าววันไหนมาทำกับข้าวเดี๋ยวคุณแม่ทำกับข้าว
เดี๋ยวจะ รื้อตู้รื้อนี่หรอกเดี๋ยวจะ
เป็นเป็นห้องครัวใช่ไหม
ไม่ใช่เป็นห้องซ้อมเต้นติดกระจกแบบเยอะๆเลยเอาไว้ไว้ซ้อมเต้น
อ้าว ก็เมื่อกี้เราคุยกันถึงเรื่องกับข้าวนึกว่าจะ
เดี๋ยวทำเดี๋ยวทำครัวให้ตรงนู้นเวลาใครมาจะได้รู้สึกไม่เขินวันทีลูกค้ามายังไม่ได้ตั้งหลักขออนุญาตว่าไลฟ์กันทีโอ้โหครัวอย่างสกปรกเลย
อืม
แต่ไม่ทันแล้วไม่เป็นไรก็เดี๋ยวเรามีครัวดีๆแบบว่าเวลาเผื่อใครอยากมาไลฟ์ขายของ
เออ ใช่
แต่โต๊ะเราใหญ่มากเลยนะในครัว
ไลฟ์ โต๊ะใหญ่มากไม่มีที่นั่ง
ไม่มีที่วาง
ทุกโต๊ะบ้านผมมีมีแต่โต๊ะไม่มีที่นั่ง
เอออะไรอะไรก็แบบเยอะ
เออ
เยอะชามเยอะ
ไม่เป็นไรก็กู
เออ
But you back with me but you back with me
เออเออ เออ
เอ็ม วี นี่ถ่ายเสร็จเป็นเดือนแล้วไม่ได้ปล่อยสักที
นั่นน่ะสิก็รอดูอยู่นะ
ปล่อยวันไหนพี่ซันพรุ่งนี้
ได้พรุ่งนี้ได้
อ่าพรุ่งนี้เรามีแน็กมีเพลงชื่อเพลงมีอะไรก็กู
ก็คือ
ถ่ายง่ายๆนะ เอ็ม วี
ทำครัวได้เลยลูกเดี๋ยวทำครัวแล้วจะมามาแบบว่าทำกับข้าวนะ
อืม
แล้วจะเป็นการที่แบบว่าทำแล้วกินกันได้จริงๆคุณแม่ทำกับข้าวได้หลายอย่างมากนะ
อืมอืมอืม ใช่เหรอมีแต่
จริง
อะไรข้าวไข่แตกกินทุกทั้งปีอ่ะ
เข้ามา
เนี่ยก็บางทีมา
เข้ามา
พวกคุณซื้อกับข้าวไว้เยอะแล้วคุณแม่จะทำอะไรอ่ะ
โอ้ ข้าวผัดไข่แตกผมยังนึกเมนูอื่นไม่ออกเลยมีอะไรอีก
ข้าวผัดไข่แตก แกงจืดต้มจืดต้มจืด
อ่าต้มจืดอ่าอ่า
จับฉ่าย
อืมอืม
สปาเกตตี้
อืมระหว่างนี้ฟังเพื่อนๆชอบอะไรกดได้นะใครใช้อะไรเป็นประจำอยู่แล้วเนี่ยก็กดเข้าไปซื้อเลย
ได้ค่ะ
ขอบคุณทุกคนที่ช่วยอุดหนุนคุณแม่ด้วยนะก็คุณแม่จะเป็น
คุณแม่มาทำกับข้าวใช่ใช่ใช่
เป็นเป็นเด็กฝึกการไลฟ์ขายของใหม่เขาจะได้มีเงินใช้แบบว่าเป็นอะไรนะแบบมีเงินซื้อนู่นซื้อนี่ไปช่วยเหลือคนไปอะไรได้ด้วยก็แม่ก็ไปซื้อของลูกค้าใจดีเหมือนวันนั้นลูกค้าอยู่ดีน่าจะเห็นแม่เข้าไปไลฟ์สั้นๆนั่นน่ะที่ว่าลูกชวนเข้าไปนั่งไลฟ์แล้วแม่ก็จับแต่น้ำยาบ้วนปากผมก็งงว่าจับอ๋อใส่
ใช่ อืม อืม
จัดวิ่ง
รู้กันไงเล่นส่งซิกเขาเลยจ้างเลยอะโถ
<laughs>
มีงี้ด้วยข้างหน้าไปเดี๋ยวประสบการณ์คนเราไม่เหมือนกันของผมเนี่ยแต่ก่อนบางทีก็มีแหละเฮ้ยจับสินค้านี้เอาใจเอาใจหน่อยลูกค้าทำไงรู้ป่ะลูกค้าคิดเหรอ
อืม ใช่
ดีแล้วกูได้ฟรีได้ภาพไปใช้ฟรีแต่นี่ลูกค้าน่ารักมากต้องขอบคุณลูกค้ามากที่ถือว่าให้เด็กให้ให้เด็กแก่คนนี้ได้ได้ได้ฝึกฝน
อืม ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณลูกค้านะคะขอบคุณลูกค้ามากๆค่ะ
ได้มาแบบว่า ได้ได้ ได้มาลองขายการขายของแม่ก็เป็นการพูดวนไปวนมาว่าสินค้ามันเป็นไงนะแต่ก็ต้องขายให้ให้แบบพูดคุยสบายๆเล่าเรื่องนู้นเรื่องนี้ไปด้วยมีคนบอกว่าแม่เก่งแม่เก่ง
อืม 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 อืม
เขาบอกแม่ตีลังกากลับหลังให้ดูหน่อย
ได้ไหม
มีเหรอใคร
อืมอ๋อไม่มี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 อ่าโอเค
อ่ะให้หันหลังปุ๊บ หันหลังหันหลัง
เออ เออไลฟ์มากี่นาทีแล้วเนี่ย
จะชั่วโมงแล้วเนี่ย
อืมยังคิดไปเองเพิ่งสามสิบเองมั้ง
อืม
ใช่ไหม
ประมาณ
จะชั่วโมงละ
ห้าสิบ
ห้าสิบนาทีละ
ห้าสิบละคุยเล่นนะนะพอไลฟ์เสร็จปิดขายของปุ๊บอย่างน้อยคุยเล่นขอบคุณทุกคนนิดนึงด้วย
ได้เลย ก็นี่กันจริงๆจริงๆก็เราแนะนำ
เออผมยาสีฟันผมไม่ได้ใช้มือซ้ายนะแข็งแรงมือขวานะเปิดฝาบีบทีไม่พุ่งไปครึ่งหลอดเมื่อกี้จะมาเอาใหม่อยู่
อ่า
เอาเอาเอาอันเอาจะเอา
พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวใช้ที่เหลือกันยังเยอะอยู่
เนี่ยอิโมฟอร์ม
อืมแบ่งกันด้วยนะพอเสร็จอะแบ่งกันด้วยนะอย่าเอาไปคนเดียวนะโอเคป่ะ
วัตลายโจร อ่า โอเคโอเค
เออเออเออ
ชอบอันไหนล่ะ
แค่ออฟก็เอาไปเท่าไหร่แล้ว
<laughs>
ไอ้น้องก็น่ารักนะมาช่วยขายด้วย
ใช่
น้องทำเพลงอยู่เมื่อกี้
อืมน่ารักน่ารักมากๆค่ะ
มันเกิดจะน่ารักมาทำไมรู้ป่ะ มันไปยกกระดานไว้บอร์ดในบ้านผมอะจะเอาไปในตู้ทำเพลง
อ่า
แล้วผมก็โอ้โหอันอย่างใหญ่จะยกไปทำไมบอกให้มันสั่งที่แบบติดหน้าต่างมา เออตรงผมก็ขอบคุณเดี๋ยวปล่อยให้คุณแม่คุยเล่นสนุกสนุกแล้วกัน
อืม อืม
คุยเล่นเล่านู่นเล่านี่ไปด้วยนะ เนี่ยเออขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับแทนคุณแม่ที่มาช่วยดูน่ารักน่ารักอุดหนุนสินค้า
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
เพราะสินค้าพวกนี้เป็นสินค้าที่ใช้ได้
อืม
ใช้ได้จริง ๆ คือใครซื้อไปก็เอาไปใช้ได้จริงๆใช่ไหมแม่ อืมตอบด้วยเดี๋ยวลูก
ใช่ค่ะใช่ค่ะซื้อไปก็เอาไปใช้ได้จริงๆนะทั้งชุดสังฆทานทั้งชุดอันนี้อันนี้อันนี้คือชุดสังฆทาน
เออเออ อืม อืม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 
อันนี้จะเป็นซื้อหนึ่งแถมสองอืม่ชุดหนึ่งแถมสองอันนี้ก็หนึ่ง
อืม อาโอเค เออ
อันนี้จะเป็นชุดถ้าเป็นชุดวัดทลายโจรใช่ไหมครับพี่ซันมันก็จะ
อืมอืม
ใช่ครับ
มี น้ำยาบ้วนปาก
อืมอืมส่วนตัวผมผมรู้สึกว่าการการจะซื้ออย่างเงี้ยจริงๆอ่ะคุณสมบัติมันไม่ไม่ได้ต่างกันเวอร์มาก
สเมาส์สเปรย์ อืม
คนเอาไปใช้คือยังไงคุณก็ต้องแปรงฟันอยู่แล้วพอหลังแปรงฟันอ่ะก็คือใครมีพกไว้อ่ะใครถนัดใครชอบรสชาติไหนก็เอาอันนั้นอ่ะไปลองบ้วนปากดูเดี๋ยวไงวันนี้แม่เสร็จแม่ต้องมาทำการบ้านคือแม่ต้องไปบ้วนทุกอันเราจะได้รู้ครั้งหน้ามาจะได้ขายว่าเฮ้ยอันเนี้ยเหมาะกับใครกลิ่นนี้เหมาะอะไรเหมาะกับใครอะไรเงี้ยเลยเนาะ
อ่ะ ใช่
อืม
ก็มีอยู่สักแค่สามกลิ่น
อืม
White Protect แล้วก็
วันนี้แพงไหมเอามาขาย
ไม่แพงราคาแบบดีมากเป็นราคาที่พิเศษพิเศษ
คือเหลือเหลือเหลืออันละห้าบาทสิบบาทนี่นะอ่าโอเคโอเค
มาก ไม่ใช่อย่างขวดหนึ่งจริงๆร้อยกว่าบาทนะ
อืมอืมอืม
มันเหลือหกสิบห้าบาท
โอ้ยเกือบครึ่งเลยนะเนี่ย
หก ใช่แล้วหกสิบห้าบาทไม่ใช่ว่าหกสิบห้าบาทได้หนึ่งขวดนะ
อืม
หกสิบห้าบาทได้หนึ่งแถมหนึ่ง
ได้อีกหนึ่งอ๋อได้อีกหนึ่งไปด้วย
ใช่แล้วก็แถมอันนี้อีกหนึ่ง
อ่าก็เอาเป็นว่าไอไอไอคำว่าแถมเนี่ยจริงๆก็ห้ามพูดหมดเลยแต่ว่าไม่เป็นไร
เม็ดอมซิงค์ เออห้ามพูดใช่ไหม
เออแต่มันมันอยู่อยู่ในตะกร้าโอเคโอเคอยู่โอเค
ก็ไลฟ์แม่ อ่าอยู่ในตะกร้าไม่เป็นไรก็คือ
โอเค
ได้ซื้ออันนี้ไปได้อันนี้ไปด้วยได้ไปด้วยเลยอีกอันหนึ่งคุ้มคุ้มคุ้ม
อืม เอ่อซื้อหนึ่งขวดได้หนึ่งขวด
อืม อืมแล้วก็ได้อันนี้ไปด้วย
ได้นี่ไปด้วย
เออ
ไมปาซิน
โอ้ไม่น่าเชื่อ
อืม
อืมอย่าลืมนะดูดูเวลาไลฟ์อยู่ดีลืมยิ้มอะไรยิ้มด้วยโอเคป่ะ
ต้องยิ้มต้องยิ้มต้องยิ้ม
เออยิ้มทักทายเพื่อนๆด้วย
ต้องยิ้มต้องยิ้มแล้วก็นี้
อืมเขาบอกว่าความจำแม่ดีมากโอ้ยท่องมาสี่วันแล้วอืมครับ
สาม สามแถมสามสามแถมสามสามแถมสาม
อ่าอ่าอ่าสามได้สาม
สามเออสามได้สามสามได้สาม
อ่าเอาให้เอาให้เอาให้คล่องนะสามได้สาม
สามได้สามแล้วก็ได้เป็น
เออ แบบนี้แบบนี้เหมาะกับอะไรได้บ้างอ่ะถามหน่อยว่าไซส์เนี้ย
อันนี้ใช่ไหมพกพา
อ่า
พกสะดวกเราไปต่างจังหวัดใช่ไหมคะแล้วก็พกขวดนี้ไปเพราะว่ามันจะไม่ใหญ่มาก
อืม อืมอืม อืม อา
ใช่ไหม่แล้วก็บางทีแบบว่า เราอาจจะแบบว่าใช้แล้วอาจจะลืมไปก็มันก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร ไม่เสียดายเพราะว่าขวดเล็กใช้
ใช่ไหม จำได้ว่าสมัยก่อนเนี่ยเวลาเราใช้ขวดเล็กๆอย่างเงี้ยไปนะที่เราใช้ในห้องน้ำเสร็จเราลืม
อืม
เราก็ไม่ได้เอากลับก็โอเคไว้ที่นู่นไป
อืมอืม แต่ก่อนเนี่ยรู้ว่าใครมีผลิตภัณฑ์บ้วนปากแบบนี้นะแล้วเด็กไปค่ายลูกเสือโหแย่งกันตายเลยใครมีไปนี่คือแบบตื่นเต้นมาก
โดนเพื่อนเลย
อืม
ยุคแรกๆที่เขาออกมาอุ้ยอร่อยอร่อย
อืม
อืม ได้ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่ช่วยอุดหนุนเดี๋ยวให้คุณแม่ขายสนุกสนุกแม่ขายสนุกสนุกนั่งกลางกล้องเลยดูดูกลางกล้องดู
ได้ได้ได้จริงๆ อืมจริงๆก็ก็ขายแล้วทีนี้คุยเล่นดีกว่านะเพราะว่า ขายมาหนึ่งชั่วโมงแล้ว
อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวให้
โอเคโอเคคุย
คุยเล่นดีกว่าคุยเล่นคุยเล่น
คุณแม่คุยเล่นแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวต้องเปิดเปิดโหมดจริงจังหน่อยแม่เวลาแม่ขายแม่ต้อง
อืมอืม
แม่คุยเล่นไปด้วยระหว่างแน็กปรับนี้ให้นี่
อ่า ชาลีเขาจะช่วยปรับให้แบบว่าชาลีไม่ชอบให้แม่ใช้ฟิลเตอร์
ใช่ปรับให้ดูดี เออใช่แม่ปรับคืออย่างน้อยอ่ะแม่ปรับปรับนิดนึง
ถามถามพี่ซันดิคุณแม่ไม่ได้ไปยุ่งกับฟิลเตอร์เลยเมื่อกี้เนี่ย
ให้ให้มันดูดีอ่ะ อ่ะแม่ขายขายขายจริงจังหน่อยแม่ขายขายขายเริ่มอันไหนก็ได้อันไหนก็ได้หยิบขายจริงจัง
จ้ะ ขายอะไรขายเนี่ยเหรอ อ่ะเนี่ยนี่จะเป็น
ไม่ตลกด้วยนะแม่
original original ไมบาซินรส
อืม
original
อ่า ขายไปแม่อย่าอย่าเราอย่าไปดูดิเราเรา
ไมบาซินรส original
เราเป็นมืออาชีพอะแม่
ใช่
เออ
ได้หนึ่งได้หนึ่งหนึ่งได้หนึ่งแล้วก็
แม่อย่ายกอย่ายกคิ้ว แมวแมวพี่ซันอย่าขำดิแม่ทำงานอยู่อย่ายกคิ้วอย่ายกคิ้ว
หนึ่งได้หนึ่งหนึ่งได้หนึ่งแล้วก็แถมไอ้ไม่ใช่แถมได้ไมบาซิน
อ่า
รสเม็ดอมผสม zinc รสเลมอนอีกหนึ่ง
เออ อ่า
แล้วตรงนี้จะเป็นไมบาซิน
อย่าเต้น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 แม่ อย่าอย่าเต้น
ไมบาซินไมบาซิน
อย่าเต้นอย่าเต้นอย่าเต้นขายของเฉยๆอย่าเต้น
อ่าอันนี้จะเป็น
แม่แม่ขายของก่อน อย่าเต้นอย่าเต้นอย่าเต้น
<laughs> อันนี้จะเป็นไมบาซิน
แม่โยกน้อยๆหน่อยแม่
สามได้สามสามได้สามแล้วก็ได้
แม่ แม่โยกเพื่อนไม่เห็นสินค้า
เม็ดอมซิงค์
แม่เพื่อนมองไม่เห็นสินค้าอย่าโยกเยอะแม่ เออหายใจเข้าลึกหายใจเข้าลึกๆอ่าโอเค
หายใจเข้าลึกๆแล้วลึกๆแล้วเม็ดอมผสมซิงค์องุ่นผสมเลมอน
อืม อืมอืม อ่า
ได้หกได้หกได้หกรวมเป็นหกราคาก็หนึ่งร้อยสิบบาทกดตะกร้าได้เลยนะคะ
โอเค อ่า เออเอาไปเลอะอะไรมาเนี่ยน่ะ
กดตะกร้าได้เลยนะคะนั่นนะสิ
เออเอาแม่อย่าขำนี่ขายของคนเราต้องมีสปิริต
อืม แล้วก็ตรงนี้จะเป็นชุดสังฆทานห้ามเล่น
อ่ะชุดสารอ่ะชุดสารหาเล่นแป๊บนึงเดี๋ยวอ่ะแม่รอก่อนรอก่อนแม่ห้ามเล่นแม่เอาแม่เอาชุดอื่นที่เล่นได้ก่อนเอาชุดเล่นเอาชุดอื่นเล่นได้ก่อนอย่าเพิ่งสังฆทาน
ห้ามเล่น นี่ไงชุดเนี้ย ชุดนี้ไง
อ่ะชุดไหนชุดไหน
อันนี้จะเป็นฟ้าทะลายโจร
อ่า
ถ้าเกิดใครแบบว่าเจ็บ เขาเรียกว่ามีแผลในปากใช่ไหม
อ่าไม่แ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 ม่ต้องเปลี่ยนเสียงแล้ว
อ้าวมีแผลในปากก็ใช้ฟ้าทะลายโจร
เฮ้ยไม่ได้เสียงแม่เนี่ยตัวเนี้ย ต้องทำเสียงเล็กลงหน่อยขายของ
โอ้จะเป็นฟ้าทะลายโจร
ไม่ต้องแบบฟ้าเนี่ย
ฟ้าทะลายโจร
เออแม่ต้องขายอย่างเงี้ยอ่ะขายขายก่อนแม่
ฟ้าทะลายโจร
อืม
เอ่อเป็นรสชาติที่
อืม
ไม่แรงนะคะรสชาติที่ไม่แรง
อืม อ่า
อ่อนโยนอ่อนโยนมากมาก
เออเออโอเคเอาออกไงวะเนี่ย
อ้าวแล้วตอนนี้เป็นอย่างนี้ตลอดเลยเนี่ย
อ้าว อ่าโอเคโอเคโอเคโอ้อ่าเอาขายของขายของขอบคุณทุกๆคนด้วยนะแม่ก็ขอบคุณเพื่อนๆตลอดตลอด
ขอบคุณขอบคุณทุกทุกคนนะคะ
อืม
ช่วยกดตะกร้าช่วยซื้อของซื้อสังฆทานก็ไปทำบุญได้ค่ะ
มาขายของบ่อยๆด้วยนะอ่านี่หมดชั่วโมงนึงนะก็คุยเล่นคุยเล่นกับเพื่อนๆ
มีแต่แค่ ชั่วโมงใช่คุยเล่นแล้วค่ะคุยเล่นแล้วขอบคุณขอบคุณลูกค้านะคะ
ขอบคุณลูกค้าด้วยที่ให้โอกาสได้เขาเรียกว่าเป็นการฝึกฝนไม่งั้นนะแม่ขี้เกียจไม่ได้เริ่มสักที
ใช่ ขอบคุณลูกค้ามากๆค่ะที่ได้ให้คุณแม่
ใช่ป่ะ อ่า
แก่ๆมาฝึกฝนขายของนะ
อ่า คือได้คุยกับเพื่อนๆยิ้มแย้มมีความสุข
อืมฝึกไลฟ์แล้วก็คุยกับเพื่อนๆด้วยนะคะอันนี้ก็คืออ่านคอมเมนต์แล้วนะ เป็นยังไงกันบ้างคะ คุณแม่อยากเห็นทุกคนมีความสุขนะคะ
เอาแล้ววันนี้มาขายของคนอื่นมีของตัวเองมาด้วยไหมมีติดรถมาบ้างไหม
อืมมีครีมติดมาแต่อยู่ในรถ แต่อยู่ในรถ
อ่ะก็ขอบคุณสินค้าแล้วเดี๋ยวเคลียร์สินค้าเดี๋ยวปัก
แต่ผมปักปักตะกร้านะ
อืม
ปักครีมให้ขายของก่อนขายวันนี้ไหนขายแล้วก็อุดหนุนของแม่จะได้มีเป็นแพ็คส่งบ้างไปไปเอาครีมมาดูหน่อย
อืม อ๋อเอาครีมมาดูใช่ไหมแป๊บนึง
ไปไปไป ก็อะไรที่ผมแซวแม่เล่นก็ให้มันเป็นเวรกรรมลงตอนตกนรกไปนะครับไม่ต้องแก้ไขอะไร <laughs> แซวเล่นแซวเล่นแซวเล่น เก่งเก่งวราพรเขาเก่งอยู่แล้ว เก่งไหมพี่ซัน
สุดยอด
เก่งบอกว่าเขาผ่านประสบการณ์ไลฟ์ผ่านการ test ก่อนเข้าต้องมีการพูดคุยต่างๆมากมาย อืม โอ้ยไม่รู้จะขอบคุณยังไง
ก็ดู เขาไม่ได้เปิดเลยนะครับ
โอ้โหเขาเปิดไปกี่รอบแล้วก็ไม่รู้
<laughs>
ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนจริงๆที่ ที่อะไรนะแหมรักรักเอ่อคุณแม่เขานะแบบว่าพูดคุยเล่นคุณแม่ก็ ไม่มีพิษไม่มีภัยอะไรหรอก เอาขำนะ อ่ามาขายของตัวเองบ้างไปอ่ะ อืม
ตอนนี้แชมพูพวกนี้มาแล้วนะคะ
อืม
ตอนนี้ให้ดูทรีทเมนต์ก่อน
อ่าเวลาถือขวดเนี่ยต้องอ่ะถือโชว์
อ่ะ
เออต้องไม่กลับด้านก่อนเออ
อันนี้ครีมน้ำมันมะรุม
ของใครวะเนี่ยมองไม่เห็นหน้าต้องซูมไปขนาดไหนวะ ดีแล้วดีแล้วหน้าเล็ก
หน้าเล็กๆหน้าเล็กๆแม่จี๊ดแม่จี๊ด
ๆอืม
ครีมน้ำมันมะรุมสกัดเย็น
แม่จิ๊บเนี่ยเปิดด้วยเป็นสบู่ยุคนู้นก่อน
อ่า
ฉายาเขาดังมาจากจิ๊บสบู่เถื่อน
สบู่เถื่อน
เขาไม่ได้โหดอะไรมาจากไหนนะเขามีที่คนสบู่อยู่ที่บ้านตัวเอง
อืม
แล้วก็ห้องคนสบู่ก็
เป็นห้องใหญ่ๆเลยแต่ว่า
ห้องใหญ่ๆแต่พอของมันแบบทำเองนะที่บ้านน่ะนะก็เหมือนเหมือนเหมือนลูกมองนะเหมือนห้องทำระเบิดแต่ว่าก็ดีก็ผ่านมาปุ๊บแม่ก็รู้สึกว่าพอที่ว่าจะต้องให้คนไปได้ใช้จริงมันต้องสะอาดมากๆ
ใช่ค่ะใช่
คือจริงๆก็สะอาดแล้วแต่ว่าต้องสะอาดกว่านั้นอีก
อืม
ผมเนี่ยจำได้ผมก็ไปซื้อตู้ขาวมาไอ้ตู้เนี่ยตอนนั้นนะซื้อกะให้แม่มากวนสบู่ที่หน้าแยกสอง
อืม
ใช่ไอ้ตู้นี้
แล้ว ตู้นี้ใช่ไหม
ไอ้ตู้ขาวเนี่ยแหละไอ้ตู้ขาวตอนนั้นที่ซื้อมาแล้วก็ไม่ได้ใช้แล้วก็คือสุดท้ายมันต้องอยู่ในบ้านนี่แหละกวนที่แบบสบายๆห้องที่มันปลอดโปร่ง
อ๋อ ใช่ อืม ทำแล้วมีความสุขค่ะสบู่เนี่ยถ้าว่าเพราะว่าชอบมากๆเป็นชอบมากๆชอบจริง
อืม อืม ไหนประสบการณ์คุณทำสบู่เนี่ยกี่ปีแล้วนานมากแล้ว
ๆห้าปีห้าปี
ห้าปีแล้ว
ห้าปีเป็น
ก่อนก็ก่อนก็สบู่นี่มีการกวน
อ่า
มีถังอ่ะเป็นถังเป็นอะไรแล้วต้องขับรถไปซื้อของอะไรแถวไหนบ่อยมากแต่ก่อนที่ต้องเห็นคุณยาย
ไปสำเพ็ง
เขาขับรถนะเขาขับรถตั้งแต่ยุคตอนนู้นตั้งแต่เด็กๆคือขับรถเกียร์กระปุกด้วย
ใช่
ตั้งแต่วัยรุ่นเลยแต่ว่าก็หยุดขับแล้วก็ตอนหลังไปสำเพ็งนั่งรถเมล์
อืม
นั่งรถเมล์ทุกวันนั่งรถเมล์ไปแล้วก็นั่งไปต่อวินมอไซค์คนแก่นะสนุกดีใช่ไหม
อ่าสนุกมากๆเลยค่ะได้ไปสำเพ็งไปร้านอุปกรณ์ขายทำสบู่อะไรพวกเนี้ย
อืม อืมอืม อืม
มันจะเป็นแบบว่าอ่าน้ำหอมใช่ไหม
แม่แม่เปลี่ยนโทรศัพท์แม่ ไวไฟ แม่ไม่ค่อยจะดีแล้วจะได้อยู่แล้วอืม
ใช่ไหม อืมอันนี้ก็เลยทำสบู่เสร็จแล้ว
อ่า
ก็จะชอบแบบว่าใช้ครีมก็
อ่ะบอกก่อน ทำสบู่มาขายเนี่ย happy ไหม
happy มีความสุขมาก
พอได้แบบมาขายจริงจังนะถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่าโอ้ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆเพราะว่า
ขอบคุณขอบคุณทุกคนจริงๆค่ะ
มันแทบเป็นไปไม่ได้นะใครที่แบบเปิดตัวมาปุ๊บมีแบบคนมาช่วยซื้อถล่มทลายขนาดเนี้ยแพ็ค
จริงจริง โอ้ขอบคุณขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณ
แพ็คผิดแพ็คถูก ผมไม่กังวลจริงๆแต่โจทย์เดียวเลยที่เราทำนะคือบอกเลยว่าห้ามแพ็คผิดคุณต้องรับผิดชอบแล้วก็ต้องส่งเพิ่มไป
ส่งเพิ่มส่งเพิ่มส่งเพิ่ม
ส่งแก้ไขไปใครแพ็คเกินไม่ห้ามขอคืนเด็ดขาด
ไม่ต้องไม่ต้องคืนเลยค่ะ บอกว่าโอ้ยเอาไว้ใช้ได้เลยค่ะไว้ใช้ได้เลยค่ะ
อืม
ถ้าแบบว่าถ้าแพ็คผิดนะ
ใช่
ส่งกลับไปให้แล้วก็
อืม
มีพิเศษให้ไปในกล่องด้วย
อ่า พอหลังจากแม่ทำแบบนี้นะก็คือแต่ละคนส่งไปถูกผิดบอกผิดไว้ก่อนเออแซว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 ไม่ไม่เพื่อนๆน่ารักอยู่แล้ว
อืม เซลเขาเซลเขา อืม น่ารักน่ารักนะลูกนะน่ารัก
อืม
ถ้าแบบว่าถ้าส่งไม่ครบส่งส่งไม่ครบนะลูกนะรีบกดมาทันทีเลย
อืม อืมอันนี้ปีตะกร้าเองนะมีแล้วใช่ไหมเออก็เพื่อนๆเนี่ยกดดูเลยอันนี้เท่าไหร่เนี่ยขายเท่าไหร่
ฮะ อันนี้ใช่ไหมคะ
มีของกี่อันดีกว่าเนี่ยเอามาขายเนี่ย
โอ้ยมีเยอะ
อ่ามีเยอะอยู่ก็คือนี่เลยเพื่อนๆกดซื้อเลยนะครับตอนนี้สองร้อยห้าสิบเก้าบาทครีมบำรุงหน้า
บำรุงหน้าบำรุงผิวคออ่ะ
นี่อ่ะ นี่คือใส่แปรงสีฟันกี่หยดเนี่ย เนี่ยเนื้อครีมเนี่ยให้เพื่อนๆดูเลย อ่ะตัวนี้ ผมผมชอบนะผมก็ไม่ได้ค่อยใช้ของแม่แต่บอกว่าตัวของแม่เนี่ยมันซึม ไวแล้วก็ทาหน้าได้ด้วย คือสมมุติว่าใครที่รู้สึกว่าหน้าแห้งใช่ไหมแม่
อืม ก็จะมีเซรามายอ่ะที่ทำให้แบบว่าผิวหน้าของเราอ่ะดูอิ่มน้ำดูอิ่มฟู
อืมดูอิ่มจริงดูดิดูดิ
อ่า ดูอิ่มฟูแล้วก็
เนี่ย
ซึมเข้าผิวได้ดีมาก
เห็นไหมทาไปแล้ว
ซึมยังซึมยัง
ซึม
แล้วบอกแล้วบอกเขาได้ไหมว่ามีโบท็อกซ์นิดนึง
ไม่ได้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 เออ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 
ไม่ได้อืม ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ทำให้ผิวทำ
มันจะมีส่วนผสมหลายอย่างอะที่มันไม่สามารถพูดออกไปได้แต่ว่าคุณแม่ก็ก็ไปใส่มาตอนหลังก็คือคือคือเหมือนเขาเหมือนคนแก่นะแล้วก็แล้วก็อยู่ดีแบบเริ่มแบบรักสวยรักงามคือกลัวแก่นั่นแหละก็เริ่มหาวิธีแบบดูส่วนผสมอะไรที่มันแบบช่วยให้แบบว่าผิวหน้ามันแบบมันแบบอย่างนี้ได้หน่อยอะเนาะ
ใช่ใช่ มันแบบ อ่าเข้าไปนิดนึง
เออซึมแต่ซึมซึมจริงทาปุ๊บทาปุ๊บใส่ปั๊บหน้ามันดูสดชื่นเลยดูดิ
อ่า
แต่ดีแต่ดีตัวนี้
ดีค่ะดี
ลูกแม่ให้ลูกไปให้ไปแป๊บเดียวหมดข้อเสียแป๊บเดียวหมดเพราะว่าเพราะว่าอ้าวแป๊บนึงปั๊มไม่ติดอ่าชิบหายพังแล้ว
อันนี้อันนี้สามสิบมล. ถ้าถ้าแบบว่า
เออเออเออ
จริงๆบางคนใช้ได้สองเดือนนะ
อืม คือผมไม่ผมใช้เดลโมดเนี่ยเพราะว่าเนี่ยเซ็ตเพราะว่ามันมันทำให้ผมปลายผมสุขภาพดี
อืม สามสิบมล
เนี่ย
ได้จริงๆเพราะว่ามีวิตามิน
ได้เนี่ยดู
บีสาม วิตามิน
เอา
พอใส่ปุ๊บแบบผมมันก็จะเหมือนนี่เลย
อ่า
ซึมไหม
มีน้ำหนัก
อืม
เห็นไหมดูสุขภาพดีเออแต่ก็คือแนะนำให้ถูกวิธีก็คือไปใช้กันหน้าเถอะอืม
อืม ใช่เลยก็แม่จะบอกว่าใช้เวลานิดนึงนะบางคนสองอาทิตย์
เฮ้ยพรุ่งนี้ผมมีขายของกับจีน่าเป็นงานด่วนมากผมบอกเลยว่าตอนแรกบอกเร็วลูกค้าว่า
อืม อืม
อืมถ้าไปคนเดียวผมไม่เอาเพราะว่าผมช่วงนี้ผมเบรกขายของก่อนแต่ว่าคือถ้าแบบว่ามีจีน่าด้วยก็เลยจะไปเพราะเรายืนยันเลยว่าถ้าจีน่าไม่ได้ไปก็ก็ไม่ได้ไปด้วยก็ดีไปสนุกพรุ่งนี้เผื่อใครตามไปดูขายของที่ไหนวะพี่
อืม อืม ที่ไหนอ่ะ
ที่ช่องแน็กไง
อ่ะที่ช่องผมเวลากี่โมงนะ
อืมอืม
แล้วเขาจะไปที่ไลฟ์ทำไม
กี่โมงอ่ะ
สองทุ่มครับ
อ่ะสองทุ่มเพราะว่าผมรู้สึกว่าที่หยุดยาวๆก็ก็เบื่อเหมือนกันก็เอาเป็นว่าใครว่างนะอยากดูก็ดูผมนี่ก็จะไปไลฟ์แบบว่าสนุกสนุกเนาะรับสงกรานต์กันอะไรเงี้ย
อืม อ่ะแล้ววันพรุ่งนี้คุณไลฟ์ที่ไหน
ไป
ก็ที่ช่องผมไงแม่
ที่ช่อง
ไปที่ที่ช่องไหน
อืม
ที่นี่
ไม่ใช่ที่นู่นออกนอก
ไม่ใช่ไม่ใช่ ข้างนอก
ออก
ที่เพราะ
ข้างนอก
ข้างนอก
ว่าทีมงานให้พักผ่อนไป
อ๋อ
จับกบจับเขียดกันละ
ดีนะดีนึกว่าถ้าแบบว่าตามไปดูได้เดี๋ยวตามไปดูนะ
อืม นี่ก็บอกแม่ระวังเจี๊ยบเรียกเรียกพรีเซนเตอร์
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปคุยพรีเซนเตอร์อยู่ผมว่าเนี่ยเราพักมา ครึ่งปีแล้วจะปีแล้วไม่ใช่ครึ่งปี
อ๋อ อืม
ก็ตอนนั้นก็ไม่ได้ทำแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวจะไปทำ จะลองทำพรีเซนเตอร์แล้วแต่ว่าก่อนจะทำพรีเซนเตอร์ก็ต้องมีแรงฮึบจูงใจที่แบบว่า
อ่ะดีดี
ต้องปรับเราจะให้ลูกค้าจิ้มเลยว่าอยากได้ลุคไหน
อืม
เออแล้วเราก็เปลี่ยนลุคให้ลูกค้าจะได้ดูเปลี่ยนแปลงดีอืมสงกรานต์คุณไปเที่ยวไหนบ้าง
อืม สงกรานต์ใช่ไหม
นี่ระหว่างนี้นะครับใครวันนี้มีอะไรมาขายบ้างแม่บอกเพื่อนอีกทีหนึ่งเรา
ก็จะมีครีม
อืม
แล้วก็
ตัวนี้ทาหน้าทาคอได้
ใช่ทาหน้าทาคอ
ทาหน้าผมทาได้จริงๆด้วยนะเพื่อนเนี่ยทาเนี่ยซึมไม่ดูไม่ดูเหนียวเหนอะหนะไม่ดูอะไรเนี่ยมันทำให้หน้าเนี่ยรู้สึกแบบว่า ชุ่มชื้นนะนะเพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ว่าถ้าให้เพื่อนๆดูตรงๆเลยเนี่ย
ชุ่มชื้นชุ่มชื้น
มันชอบแห้งตรงเนี้ย เนี่ยมันแห้งตรงเนี้ยเราก็ทาตรงนี้เลยตรงไหนที่ว่ามันเป็นแบบลอกๆแห้งๆเนี่ยผมก็จะ ทาใช้ได้อืม
ใช้ได้ใช้ได้แล้วก็จะซึม
ซึมดิหมดไวไม่ซึมได้ไงต้องซื้อใหม่แล้วเนี่ย
ซึม อืม
ขวดเท่าไหร่บอกเข้าไป
สองร้อยห้าสิบเก้าบาทค่ะ
อืมต้องบอกว่าจริงๆเนี่ยจะตั้งราคาก็จะสูงวันนี้ด้วยนะเพราะว่าคุณแม่เขาก็ตั้งใจทำนู่นทำนี่มาแต่คิดว่าเฮ้ยเอาให้เพื่อนๆอุดหนุนก็เป็นบุญแค่ไหนแล้วเนี่ยโชคดีจนแบบ
ก็ สูง ค่ะ ใช่ ใช่ขอบคุณขอบคุณมาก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 ใช่
ไม่รู้ไงเอานี่ของใครกันแน่เนี่ยเอาของคุณคุณขายไว้ผมพูดทำไมเออ
ใช่ ก็นั่นน่ะสิ
อ่ะขายต่อ
อ่ะขายต่อใช่ไหมก็เนี่ย
อืมอืม
เอ่อส่วนผสมเยอะมากแล้วส่วนผสมที่แบบดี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 มากมาก
อืมเพื่อนๆบอกสั่งไปแล้วของครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อืม
แล้วก็ถ้าใช้จริงๆเนี่ยประมาณสองอาทิตย์นะ
อืม
สองอาทิตย์ไม่หมด
หมด อ่าอ๋ออะไรปรับเปลี่ยนมันก็จะมีความรู้สึกใครหน้าแห้งก็ทำให้หน้าชุ่มชื้นขึ้นอื
อ่า ก็ ชุ่มชื้นชุ่มชื้นแล้วก็เรียบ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 
ม อ่าอ่า อ่ะเพราะว่าหนึ่ง
อืม
ที่ผมคุยกับแม่ โรงโรงงานต้องถูกต้องทุกอย่าง
ถูกต้องใช่มี
โรงงานต้องต้องได้แบบรับประกันอย่างดี
ใช่ใช่มีขออเออเขาเรียกว่าใบรับจดแจ้งอย่างถูกต้องแล้วก็ผลิตที่
อืมอืม
บริษัทที่ไว้ใจได้มาก
อ่า โรงงานน่าเชื่อถือได้เพื่อนๆสามารถเช็คตรวจสอบได้เลย
ค่ะ ได้เลยค่ะได้เลยค่ะ
อืมอ่ะมีอะไรมาขายอีก
ตอนนี้ใช่ไหมก็มีสบู่นี้
ขอบคุณทุกคนนะที่ช่วยกดซื้อกันเต็มเลย
ขอบคุณขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
อืมอืมอืม
ขอบคุณจริงๆค่ะ
อืมเพื่อนๆกดหลอกไปงั้นไม่ได้กดจ่ายตังค์
โอ้โห
เอออ่าอ่าจ่ายจ่ายจ่าย
จ่าย แล้วนี่ใช้ง่ายด้วยนะเราไม่ต้องแบบว่าเปิดฝา
อืม อ่า
อ่ะมาใช่ไหมเราใช้หัวปั๊มอย่างเงี้ย
แต่ว่าพอหมดหมดอ่ะไอ้ข้อดีของขวดที่เขาออกแบบมารุ่นใหม่ๆมันหักออกได้ด้วยนะ
อืม จริงเหรอ
อ้าวใครทำมาวะเนี่ย มันมัน เอ้ยมันหักไงวะโอ้ข้อมืออยู่แต่มันหักได้ข้อคือพอมันมันจะเป็นอย่างเงี้ยมันจะเป็นไล่ขึ้นมา
อืม
ไล่ไล่ขึ้นมาแล้วก็หักแล้วควักได้ด้วยเออก็ออกแรงหักกันไปหน่อยใช่ใช่
อืมก็ดีนะดีดี ดี
โอ้ย
สามสิบมลใช้ได้บางคนบางบางครั้งใช้ได้สองเดือน อืมไม่ต้องไปเปิดนะ
เปิดดิเนี่ยเปิดให้เพื่อนๆดูมันเปิดง่ายเผื่อบางทีอ่ะบางคนอ่ะใช้ครีมแล้วแบบมันเหลือเขาก็ออกแบบมาให้มันเปิดได้ง่ายๆอื่ม
อืม อืมอ๋อ ใช
อืม
อืม
อื
<laughs> มีวิตามินบีสาม
มนี่มันต้องอย่างนี้
มีวิตามิน บี ห้า มีเซรามายด์มี double peptide
มีเซเลอร์มูนไหม
มีอ๋อ
อืม
แล้วก็มีสารสกัด rosehip ด้วย
อืม ผมยาวก็หล่อเหมือนกันนะเนี่ย
ดี <coughs> ดีต่อสุขภาพผิว
กินวันละกี่มื้อบอกเข้าไป
สอง
อ่าตายพอดีไม่เอาไปกินอีกเออทาทา
เช้าเย็นเช้าเย็นก่อนนอนก่อนนอนก่อนนอนเอ้ยตอนเช้าหลังแบบว่าเราล้างหน้าสะอาดสะอาดสะอาดอืม
อืม อ่าผมผมบอกว่างี้
เรียบร้อย
อืม
ตะกร้าไปแล้ว
อ่าโดนละตะกร้าบินละโอ้
โดนเรื่องอะไร
โดนเรื่องอะไรพี่อธิบายให้ฟังหน่อย
ไม่รู้
นี่ไงแม่ลูกพูดจาไม่ถูกต้องไป
ลูกอะส่วนใหญ่เป็นที่ลูกอะดูซะ
ส่วนใหญ่เป็นที่ลูกแล้วเออน่าสงสารจริงเลยแต่ว่าพูดถึงว่าไอ้ไอ้ที่ก่อนไปเนี่ยมันมันมีออเดอร์ป่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จะมีอยู่
อ่ามีอยู่แค่นั้นก็
โอเคก็ขอบคุณมากแล้วค่ะขอบคุณแล้ว
ก็โอเคแล้วก็เหนื่อยแล้วแพ็คอ่ะตะกร้าบินมาแล้วทีหลังก็ต้องพูดกันแบบมิดชิดหน่อยอ่าเหลือตะกร้าอะไรบ้าง เหลือตะกร้าสบู่ซึ่งวันนี้ไม่มีสบู่มาไม่ได้เอามา
เออสบู่
ไม่ได้เอามาแต่ว่ามีสบู่อยู่ที่บ้าน
อ่ะก็คือเพื่อนๆกดสบู่กันได้ใครนะครับอยากสบู่ตัวไหนเนี่ยชอบแม่ทำสบู่มากี่รสชาติ
สามรสชาติสามรสชาติมี rosehip แล้วก็
อ่า อืม
ขมิ้นชัน
อืม
มะรุม
อืม
มอริงกะมะรุมมะรุมมะรุม
อืมเอาตะกร้าไปแล้วเนี่ย ไหนเพื่อนบอกอยู่อยู่เลยอยู่เหลือแค่นี้อ่ะเนี่ยมี herb herb คืออะไร
สบู่สบู่ อยู่
turmeric soap คืออะไรเนี่ย
herb herb นั่นคือซือสมุนไพร
อ่า
สมุนไพรขมิ้นชันนี่คือสมุนไพร
อืมแต่แต่วันนี้ไม่มีตะกร้านี่เหรอ
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ให้พี่เบล
อันนี้ยังไม่มี
อ่
อืม
สต็อกสต็อก
าก็มีหลายคนชอบเหมือนกันเพราะว่าแม่ก็ทำแชมพูกับสบู่มา
ใช่ค่ะใช่
เอ้ย อะไรวะ
แชมพูเอ่อทรีทเมนต์
แชมพูกับเก็บบำทรีทเมนต์บำรุงผม
อืม
อืมก็ขอให้วันหนึ่งนะเป็นเป็นอะไรนะเป็นผลิตภัณฑ์คนแก่คนหนึ่งที่ไปตั้งอยู่ที่ไหนสักที่นะ
อืม
ขายในเนี่ยในออนไลน์เนี่ยสบายใจสุดละ
อืม
เดี๋ยวรอลูกเปิดไอ้สาธารณะนี้เสร็จปุ๊บเรียบร้อยทุกอย่างแล้วลูกจัดการทุกอย่างใช่ไหมเอาเงินมาลงสาธารณะให้คน
อืม มามา
ทั้งหมดปุ๊บแล้วก็ลูกก็เป็นลมหมดไม่มีอะไรกินไม่มีอะไรก็ก็มาเดินมันอยู่กับสวนกับลุงลุงเด็กๆแถวนี้แหละ
<laughs>
เออไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเผื่อเปิดนู่นนี่อะไรอนาคตอยากทำอะไรเปิดค่ายมวยกึ่งยิมให้ฝรั่งมา
อืม
ได้พายเรือได้วิ่งในที่ปลอดภัยแม่ก็เอาของ อะไรนะ
ก็ส่วนมากจะเป็นสบู่เอ่อสมุนไพรนะ
สมุนไพรอ่ะไปทำอะไรขายอ่ะอืม
อืม
อืม
ได้เวลาแล้วมั้ง
เออ มาวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนดีกว่า
อืม
คุยเล่นไปเยอะแล้วเดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อก่อนจะได้มาบ่อยๆสัญญาเพื่อนมาวันไหนมาวันไหนขายของวันไหน
อืม เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ
เฮ้ยเร็วไปเรา
เร็วไปเนาะอีกสองวันอีกสองวันค่ะ
อ่ะอีกวันสองวันเดี๋ยววันไหนมาปุ๊บถึงคุณไม่ไลฟ์ขายของคุณก็ไลฟ์เล่นพาเดินเดินดูดูนี่
อีกวันสองวันนะคะ ใช่ใช่พาเดินดูนู่นดูนี่ดีกว่าเนาะ
โอเค ได้ดีใจดีใจวันนี้ก็ได้เห็นแม่ทำงานนะเห็นแม่ทำงานตั้งแต่เด็กแล้วเออโตมาแม่ก็ยังทำงานอยู่
อืม
เออ
ทำงานแล้วมีความสุข
ตื่นเช้าก็เลี้ยงแมว
อืม
เลี้ยงแมวเลี้ยงหมาโอ้โหอ่ะขอบคุณ ไมบาซินอีกทีหนึ่ง
อืมขอบคุณ
อืม
ไมปาซินขอบคุณลูกค้าของไมปาซินนะคะขอบคุณค่ะ
ใช่ แล้วก็ขอบคุณทุกเพื่อนด้วย เพื่อนทุกคนที่ช่วยอุดหนุนด้วย
ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนขอบคุณเอฟ
ก็อืม
ซี ทุกคนค่ะขอบคุณพี่ๆทุกคนใช่ค่ะ
แล้วก็เตรียมกลับไปแพ็คของดีๆด้วย โอเคขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนคุณแม่ผมอ่าก็เดี๋ยวเจอกันใหม่นะแม่เนาะ
ขอบคุณ ใช่ค่ะขอให้มีความสุขทุกคนนะคะ
อืมสวัสดีคร
ไปัเที่ยวสงกรานต์ให้มีความสุขปลอดภัยนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
บเดี๋ยวลุกไปนั่งทำเพลงต่อ อืมก่อนสงกรานต์ก็มาไลฟ์เล่นกันหน่อยนะวันสงกรานต์ก็ไลฟ์เล่นดูบรรยากาศเล่นไปแม่บ๊ายบาย
ได้เลยได้เลยได้เลย ขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายขอบคุณครับสวัสดีครับขอบคุณจริงๆนะครับผม
ขอบคุณค่ะ
อืม